โปรแกรมจิต เพื่อสุขภาพที่ดี ทรงพลัง ฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ฟื้นฟูความแข็งแรงของทุกอวัยวะ ฟื้นฟูจิตวิญญาณของคุณ สู่ความทรงพลังและสงบสุข โปรแกรมจิตนี้ช่วยล้างพลังงานลบ ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังได้ทั้งคนที่มีสุขภาพดี และอาจจะมีปัญหาสุขภาพ ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ผ่อนคลายร่างกายของคุณ นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย ผ่อนคลายทุกกล้ามเนื้อของคุณ ผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะของคุณ รู้สึกเบาสบาย ทุกอวัยวะ รู้สึกเบาสบาย ทุกส่วนของร่างกาย เบาสบายที่สุด ปล่อยให้ความสงบดำเนินไปในร่างกายนี้ ปล่อยให้เซลล์ทุกเซลล์เชื่อมต่อกันด้วยความรัก หลับตาลง หายใจเข้าออกช้าๆ ผ่อนคลายจิตใจ ผ่อนคลายร่างกาย ตัวของคุณเบาหวิวที่สุด ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวล ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ไม่มีอะไรที่น่ากลัว ตอนนี้คุณปลอดภัยจากทุกสิ่ง ปลอดภัยจากทุกสิ่ง ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยความรัก ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยความทรงพลัง หายใจเข้าออกช้าๆ ทุกครั้งที่ลมหายใจเข้า สิ่งดีๆเข้าไปเยียวยาทุกอณูเซลล์ ทุกครั้งที่หายใจออก ปล่อยวางความกังวล ปล่อยวางพลังงานลบ ปล่อยวางจากทุกสิ่ง อนุญาตให้ตัวเองเป็นอิสระจากทุกความคิด ทั้งในอดีต ปัจจุบัน เต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไป ผ่านลมหายใจออก ปล่อยให้มันออกไป ไม่ว่าความคิดอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในตอนนี้ แค่มีสติ รับรู้ และอยู่กับมัน เข้าใจ ยอมรับ รับผิดชอบ และปล่อยมันออกไป คุณได้รับรู้แล้วว่า ความคิดนี้เกิดขึ้น และปล่อยมันออกไป รับมาและปล่อยมันออกไป แค่รู้สึกเบาสบายก็พอ แค่รู้สึกวางใจก็พอ ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวล ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง ทุกอย่างราบรื่น ทุกอย่าง ดำเนินไปด้วยดี อนุญาตให้พลังงานแห่งความรัก ไหลผ่านทุกอณูเซลล์ ไหลไปทุกอณูเซลล์ เห็นแสงสีที่คุณชอบ เป็นตัวแทนแห่งพลังงานแห่งความดี ความรัก ไหลผ่านทุกอณูเซลล์ เห็นแสงที่เปล่งประกายตั้งแต่ศีรษะ หน้าอก ท้อง แขน ขา และทั่วร่างกายคุณ เห็นแสงที่เปล่งประกายนี้ ค่อยๆกระจายไปทุกอณูรูขุมขน กระจายทุกเซลล์ประสาท กระจายทุกอวัยวะ กระจายทุกอณูเซลล์ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความรัก ทุกอย่าง เป็นไปด้วยดี อดีตเป็นเพียงแค่บทเรียน เต็มใจปลดปล่อยอดีต บอกกับตัวเองว่า มันมีแค่บทเรียนที่ดีสำหรับฉัน มันมีแค่บทเรียนที่ดีสำหรับฉัน ฉันเรียนรู้ ขอบคุณ ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ผ่อนคลายร่างกายให้มากขึ้น ดำดิ่งลึกลงไปในความสงบ ปล่อยให้ความเงียบ ทำงานช้าๆ ปล่อยให้ความสงบ อยู่ในร่างกายของคุณ ร่างกายนี้ทรงพลังที่สุด ร่างกายนี้คือร่างกายแห่งพระเจ้า จงเชื่อใจและวางใจ ร่างกายนี้ บอกกับตัวเองว่า ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันยอมรับทุกคุณค่าในตัวเอง ฉันรักทุกส่วนของร่างกายฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ปลดปล่อยพลังงานเชิงลบออกจากทุกอวัยวะ ค่อยๆปลดปล่อยอดีต พลังงานลบออกไป อนุญาต ให้ลมหายใจออก พามันออกไป ปล่อยมันออกไป ปล่อยมันออกไป มองเห็นพลังงานลบที่ฝังตามเซลล์ประสาท ไหลออกไป ไหลออกไปผ่านลมหายใจของคุณ เห็นมันไหลออกไป และทุกลมหายใจเข้า มองเห็นแสงที่เปล่งประกาย คือความรัก ความดีงาม และความรับผิดชอบ พูดตามในใจ ฉันรับผิดชอบกับทุกเรื่อง ฉันรับผิดชอบกับทุกเรื่อง ไม่มีอะไรไม่ดี มีเพียงบทเรียนที่ดี ฉันรับผิดชอบ ฉันรับผิดชอบ ฉันขอบคุณ ฉันขอบคุณ ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันทรงพลังณปัจจุบัน จากนี้เป็นต้นไป พลังงานแห่งความรักและยอมรับในตัวเอง แผ่กระจายทุกอโนเซลล์ แผ่กระจายทุกกล้ามเนื้อทุกส่วน แผ่กระจายทุกอวัยวะ รู้สึกเปล่งประกายอีกครั้ง รู้สึกทรงพลังอีกครั้ง เซลล์ทุกเซลล์มีความสุข เซลล์ทุกเซลล์ทรงพลัง ร่างกายนี้เต็มไปด้วยคุณค่าและความสุข ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ฉันสงบสุขกับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันสงบสุขกับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันมีความสุข ฉันเหลือเฟือและเพียงพอแล้ว จากนี้ปัจจุบันเป็นของฉัน ขณะนี้ฉันเข้าควบคุมอำนาจแห่งจิตใจอันไร้ขีดจำกัด ฉันเชื่อมั่นพระเจ้าในตัวฉัน ฉันรักและศรัทธาในตัวเองที่สุด ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณ วิ่งเล่นในสวนดอกไม้ เต็มไปด้วยท้องฟ้าที่สงบสุข เต็มไปด้วยสายลมที่พัดแผ่ว รู้สึกเย็นสบายทั่วร่างกาย รู้สึกผ่อนคลายอย่างแท้จริง ความผ่อนคลายนี้ทำให้เซลล์ทุกเซลล์ตื่นตัวอีกครั้ง สุขภาพดีอีกครั้ง กลับมาทรงพลังอีกครั้ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียว มองเห็นดอกไม้สีชมพู มองเห็นดอกไม้สีแดง สวยงามเหลือเกิน คุณเดินไปจับดอกไม้นั้น มองเห็นผีเสื้อ และมองท้องฟ้า รู้สึกดีกับความเบาสบายนี้ ผ่อนคลายและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความผ่อนคลายนี้เป็นของคุณแล้ว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้มอบพลังให้แก่คุณ รู้สึกดีอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกเบาสบายอีกครั้งหนึ่ง กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง กลับมาเคลื่อนไหวอย่างแข็งแรงอีกครั้ง กลับมาสุขภาพดีอีกครั้ง ทุกอวัยวะทำงานด้วยความรัก ทุกอวัยวะเต็มไปด้วยความสมดุล ฟื้นฟูอีกครั้ง กลับมาอ่อนเยาว์อีกครั้ง เคลื่อนไหวอย่างแข็งแรงอีกครั้ง ระบบภูมิคุ้มกันยอดเยี่ยม ระบบย่อยยอดเยี่ยม ระบบภูมิคุ้มกันทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ ระบบเผาผลาญทำงานอย่างดีเยี่ยม เลือดไหลเวียนอย่างราบรื่นและดำเนินไปด้วยดี ทุกกล้ามเนื้อตื่นตัว แอคทีฟ แข็งแรง และทรงพลัง กระดูกทุกชิ้นส่วนแข็งแกร่งอีกครั้ง เส้นเอ็นและเส้นประสาท ยืดหยุ่น เชื่อมโยงด้วยความรัก นิวรอนในร่างกายของคุณกำลังส่งคลื่นประจุไฟฟ้า อนุญาตให้ตัวเองเปิดรับความรักนี้ รู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก รู้สึกถึงทุกความรักในชีวิต ความรักอะไรที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรักจากพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย เพื่อนๆ และผู้คนบนโลกใบนี้ คุณเป็นที่รักและคนสำคัญเสมอ ฉันเป็นที่รักของตัวเอง ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและศรัทธา ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันรับผิดชอบ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ไม่มีอะไรไม่ดี มีเพียงแค่บทเรียนที่ดีเท่านั้น ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไป จากทุกส่วนของร่างกาย ฉันเปิดรับความรักเข้ามาแทนที่ ขณะนี้ ชีวิตฉันดำเนินไป ด้วยความรัก ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควร ฉันรับผิดชอบ ฉันรับผิดชอบ ฉันตื่นรู้กับตัวเอง ฉันเข้าถึงตัวตนสูงสุดของตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขณะนี้ ร่างกายฉันสุขภาพดี แข็งแรงทรงพลังที่สุด มีชีวิตชีวาอีกครั้ง เคลื่อนไหวได้ดีมากอีกครั้ง แข็งแรงอีกครั้ง ร่างกายดำเนินไปด้วยดี ร่างกายนี้ดำเนินไปด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและศรัทธา ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันรับผิดชอบ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ไม่มีอะไรไม่ดี มีเพียงแค่บทเรียนที่ดีเท่านั้น ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไป จากทุกส่วนของร่างกาย ฉันเปิดรับความรักเข้ามาแทนที่ ขณะนี้ ชีวิตฉันดำเนินไป ด้วยความรัก ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควร ฉันรับผิดชอบ ฉันรับผิดชอบ ฉันตื่นรู้กับตัวเอง ฉันเข้าถึงตัวตนสูงสุดของตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขณะนี้ร่างกายฉันสุขภาพดี แข็งแรงทรงพลังที่สุด มีชีวิตชีวาอีกครั้ง เคลื่อนไหวได้ดีมากอีกครั้ง แข็งแรงอีกครั้ง ร่างกายดำเนินไปด้วยดี ร่างกายนี้ดำเนินไปด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและศรัทธา ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันรับผิดชอบ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ไม่มีอะไรไม่ดี มีเพียงแค่บทเรียนที่ดีเท่านั้น ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไป จากทุกส่วนของร่างกาย ฉันเปิดรับความรักเข้ามาแทนที่ ขณะนี้ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยความรัก ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควร ฉันรับผิดชอบ ฉันรับผิดชอบ ฉันตื่นรู้กับตัวเอง ฉันเข้าถึงตัวตนสูงสุดของตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขณะนี้ร่างกายฉันสุขภาพดี แข็งแรงทรงพลังที่สุด มีชีวิตชีวาอีกครั้ง เคลื่อนไหวได้ดีมากอีกครั้ง แข็งแรงอีกครั้ง ร่างกายดำเนินไปด้วยดี ร่างกายนี้ดำเนินไปด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ปล่อยให้ความสงบทำงานกับทุกเซลล์ ปล่อยให้ความสงบทำงานกับทุกเซลล์ ปล่อยให้ความรักทำงานกับทุกเซลล์ เบาสบายที่สุด ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ทรงพลังอีกครั้ง ปล่อยให้ความสงบทำงานกับทุกเซลล์ ปล่อยให้ความสงบทำงานกับทุกเซลล์ ปล่อยให้ความรักทำงานกับทุกเซลล์ เบาสบายที่สุด ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ทรงพลังอีกครั้ง ปล่อยให้ความสงบทำงานกับทุกเซลล์ ปล่อยให้ความสงบทำงานกับทุกเซลล์ ปล่อยให้ความรักทำงานกับทุกเซลล์ เบาสบายที่สุด ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ทรงพลังอีกครั้ง